สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน มื้อนี้ก็มาพ้อกับ Tawanchay in Norway คือเก่าจ้า มื้อนี้ก็สิมาเก็บเห็ดจ้า เก็บเห็ดเหลืองแล้วเนาะจ้า เพราะว่าเฮามีออเดอร์เนาะพี่น้อง ตอนนี้เก็บได้ไปหลาย ได้หลายโลแล้วจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่ามื้อนี้เฮาจะได้พอตะกร้านี่บ่เนาะพี่น้อง ตะกร้านี่ก็เปลี่ยนใหม่เลยเด้อจ้า อัปเดต อัปเกรดขึ้นมาเนาะ เขาเจ้าก็สั่งหลายหลายสิบโลอยู่จ้า แต่ว่าหังคือจะบ่ได้ดอกพี่น้อง มันจ่อโพดเนาะ มีเวลา 2 มื้อหนึ่ง แล้วอยู่ norway มันอึดเนาะจ้า ไปเบิ่งกันเลยจ้า ไปลุ้นกันเลยว่าเฮาสิได้เห็ดบ่เนาะ ไปเลยจ้า จ้าพี่น้อง อุ้ย พวกนี้นี่เซ็ตใหม่จ้า พวกแห้งๆ ที่ว่าแห้งๆ นั่นก้อนนั่นนั่น ไปหมดแล้วจ้าพี่น้อง พวกนี้สิงามบัดนี้ จ้า เว้ย งามคัก ดอกงามแฮง บ่ได้เฮ็ดคลิปหลายมื้อจ้าพี่น้อง ไปหาเห็ด อุ้ย ลมพี่น้องเอ้ย จ้าพี่น้อง มาเอาเห็ดอันกอจ้า เอาไปให้พี่เขาเจ้า นี่ เฮ้ย ของแท้ นี่ดอกหนึ่ง เออ ใหม่ๆ จ้า เว้ย คุณ โอ้ย เธอ เธอ กัดหดหัวพี่น้องเอ้ย อ๋อ นี่ได้ดอกนี่ พี่ดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ ป๊าดโธ่ จ้ะ นี่ สองดอกนี่จ้ะ งามงาม ต่อจ้าพี่น้อง เฮ้ย งามหลายนี่ ดูล่ะ โทษ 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 เห็ดใหม่ ค่อยจ้ะพี่น้อง รอบนี้ เอาไปขาย เฮาต้องค่อยจ้ะ โอ้ย มันเอียง นี่ ซ้ำนี่เอาจ้ะนี่ มาจ้ะพี่น้อง บัดนี้เห็ดขึ้นใหม่จ้ะ บ่ทันได้ใหญ่อยู่ บ่ทันได้ใหญ่ แล้วก็บ่ได้ใหญ่พร้อม โอ้ย แตก เอาบ่ได้ ส่ำนี้พอจ้ะพี่น้อง ภารกิจ 100 โล แต่ตอนนี้ได้อยู่บ่กี่โลจ้ะพี่น้อง ดูล่ะ โอ้ย ตาย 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 พุ้นล่ะ จั่งใดล่ะ เริ่มหม่องใดล่ะก่อน ได้จั่งซี้จัก 10 หมู่นี่ คือจะคักว่ะ ต้องค่อยๆ เอาจ้ะพี่น้อง บัดนี้ เอาไปขาย จ้ะ เฮ้ย พี่น้องเอ้ย หมาน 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 โอ้ย มนหมดเลย จ้ะ ได้แล้ว งามมาจ้ะพี่น้อง ดู พอดี พอดี กีเห็ดกำลังเกิดใหม่จ้ะ โอ้ย เต็มป่าอยู่พี่น้องเอ้ย คันมันได้ใหญ่ก็ไคแน่จ้ะ โอ้ย งามหลาย มันจะพาไปเบิ่งกีมันจ้ะพี่น้อง พุ้นน่ะ จ้ะ กีมันน่ะ เต็ม กี พี่ พี่น้อง เต็มอยู่พี่ พี่ อันนี้กีหรือใหญ่นี่ โอ้ อันนี้ใหญ่แล้วนี่ อันนี้ใหญ่จ้ะนี่ เนี่ย นี่กี เอาไว้จ้ะ เอ้า เดี๋ยวจักหน่อยก็บ่ยังแล้วพี่น้อง นั่นจ้ะ กีหนึ่ง เต็มจ้ะพี่น้อง กีมัน กีเห็ดเนี่ย นี่จ้ะ แม่นหมด กำลังพอดี นุ่มๆ โอ้ย โถโถโถ นี่จ้ะ ดอกหนึ่ง เท่านี้เอาได้ค่ะ แต่ดอกนี้ไม่เอา เดี๋ยวเขาคนเลิกงานมากัน ก็บ่มีแล้วจ้ะพี่น้อง กีมันนี่ก็บ่เหลือแล้วล่ะ จ้ะพี่น้อง อันนี้ เนี่ย อันนี้ก็เอาจ้านี่ พี่น้องเอ้ย ดอกนี้สุด อี จ้า มาจ้า นั่นดอกหนึ่ง นี่จ้า หนึ่งดอก อุ้ย โถ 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 สวย เล็ก จ้ะ น่ารัก น่ารักพี่น้อง งูมันนี่พุ้นน่ะจี อันนี้ก็น่ารักมันนี่ นี่ อันนี้บ่เอาจ้ะพี่น้อง พุ้นน่ะจีนะ พี่ พุ้นน่ะจี โอ้ คักหลาย พุ้นน่ะจ้ะ นี่ นี่เด้ นี่ก็จีบ่นี่ เห็นแล้ว จีเหมือนกัน แต่จะเอาจ้า มีบ่ผมพี่น้อง จี เฮ้ย แม่นบ่หันดอกนั่น โอ้ย พี่น้อง เอ้ย พี่น้องเอ้ย โทษ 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 จ้า เนี่ย จ้าพี่น้อง เพีย ฟุกจังใด ฟุกจังใด ฟุกจังใดก็จังซั่น จ้ะ ฟุกจังใดก็จังซั่น ต้องค่อยๆ เอาจ้ะ ถ้าเฮาได้ขายอีก เนี่ย จ้ะ นี่เลย มือ ฟุกจังใดก็จังซั่นเด้อล่ะพี่น้อง ข้อยเห็นอยู่หมู่หนึ่ง โอ้ พุ้น ลืม พุ้นจ้า พุ้น นี่หมู่หนึ่งจ้า นี่หมู่หนึ่ง นี่ อันนี้นางเพิ่งออกจ้านี่ ใหม่ๆ จ้า จีนี่เฮาบ่เอา โอ้ย พุ้นพี่น้อง ดอกหนึ่ง จ้า เอ้ย พี่จีนาง บ่เอาจ้า จี จีน้อยๆ นะบ่เอา จีพอดีเอา เฮาค่อยเอาจ้าพี่น้อง นี่ นี่ เฮ้ย คักหลาย แล้วก็หันมาทางนี้จ้า บาดนี้ เฮ้ย พี่น้องเอ้ย ของแท้ ของแท้มันก็จะเป็นจังซี่นี่ นั่งอยู่นี่ บัดทีนี้ก็เลยงวกไปเห็นหม่องเก่าจ้ะ พุ้น พุ้นจ้ะพี่น้อง เมื่อกี้ย่างผ่านมาเมื่อกี้จ้ะ โอ้ย เมื่อกี้ย่างผ่านมาเมื่อกี้ สัญย่างผ่านมาเมื่อกี้จ้ะพี่น้อง ว้าย อีพ่ออีแม่ ว้า โถ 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 เฮ้ย พี่น้องเอ้ย พุ้นดา พุ้นดา พุ้นดาจ้า พุ้นดาจ้า เนี่ย สุดยอด สุดจึ้ง นี่จี เฮาบ่เอาจ้ะ เดี๋ยวเฮาจะอ้อมไปเอาอันพุ้น พุ้นดา จี จีนาง จ้ะ เป็นหมู่คัก เป็นพุ่มคักพี่น้องเอ้ย พุ้นดา อึ๊บ อึ๊บ โอเค อุ้ย พี่น้องเห็นอีกแล้ว เพีย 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 นี่จ้า หม่องหนึ่ง อยู่ข้างกันนี่นะ โอ้ย เพีย อีพ่ออีแม่ จ้า ว้าย ล็อตนี่ มีออเดอร์บ่น้อ บ่มีกินเองจ้ะ งามปะนี่ เนี่ย ว้าย โถ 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 หนึ่งจุ่มใหญ่ สองจุ่ม สามจุ่ม สี่จุ่ม กันเลยจ้า บุ้ย พี่น้องเอ้ย ถ้าแม่นมันพอดีซะ เนี่ย รุ่นเนี่ย มันพอดี พุ้นดา ปลูกไว้ ป๊าด อีพ่ออีแม่กี หม่องนี้บ่ได้ย่างมาจักเทื่อจ้ะพี่น้อง ย่างมา มาดูๆ เนี่ย มาป่าเก่าดูๆ เนี่ยพี่น้อง หนูก็บ่เคยย่างมาหม่องนี้เด้อจ้ะ หนูว่ามันบ่มี หนูก็เลยว่าย่างมานี่ เนี่ยพี่น้อง ว้าย พุ้นน่ะ จี อันนี้นี่เห็ดเหลือง เห็ดหยังนี่ เบิ่งดิ อ๋อ เห็ดเหลืองอยู่ นึกว่ามันเห็ดดินจ้า ข้ามมันไปพี่น้อง เฮาอย่าไปเหยียบจีมัน เนี่ย เนี่ย ว้าย อีพ่ออีแม่เอ้ย มาจ้ะ ค่อยๆ หันมา เพีย เฮ้ย ดอกเนี่ย เนี่ย ถ้ามันสมบูรณ์พี่น้องเอ้ย พี่น้อง จ้า เฮ้ย ไว้นี่นะสาว เด็กๆ บ่เอา เอาแต่วัยรุ่นจ้า เนี่ย เพีย เด็กๆ นะ บ่เอาจ้า เด็กๆ เฮ้ย คักหลายพุ้นน่ะ โอ้ย งาม ป๊าดโธ่ ดอกเห็ด พี่น้อง โอ้โห อีพ่ออีแม่ไม่ใช่ดอกเล็กๆ นะจ๊ะ โธ่ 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 อ้าย กะทะเมนน้อ อีหล่าคำแพง ป๊าด พี่น้องเอ้ย พร้อมหรือยังจ้า พร้อมหรือยัง ป๊าด เอาไว้ ปืด ปืด พี่น้องเอ้ย มีงนี่ โถ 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 พี่น้อง ฮอยเขาเจ้ามาเอา ฮอยเขาเจ้ามาเอาแต่ตอนใดก็บ่รู้ จะโดดละมั้ง เพราะว่าดอกข้างๆ นี่จุดในไงพี่น้อง ว้าย โอ้ย หมด ปั๊ม ฝนก็สิมาอีกแล้วพี่น้อง บ่ได้เอาเสื้อกันฝนมานำ เซ็งเด้ พุ้นดอกหนึ่งจ้ะ ว้าย พุ้นดอกหนึ่งว่าซั่น อีพ่ออีแม่ จุ่มหนึ่งจ้ะ จุ่มหนึ่ง เพีย เธอเอ้ย เพียจ้า เฮ้ย งามคักพี่น้องเอ้ย งาม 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 รู้สึกว่าล็อตนี้เนี่ย มันขึ้นมารอบเนี่ยมันงามกว่าเก่า แต่มันมุกกว่าเก่า จ้า เว้ย งามคัก พุ้นน่ะ พี่น้องเอ้ย อยู่ในหม้อจ้ะนี่ เปิดไว้เรียบร้อยแล้ว เปิดหม้อเรียบร้อยจ้ะ พุ้นน่ะ เอ้ย พุ้นน่ะ เอ้ย ป๊อย งามคัก ปิดไว้ จ้ะ จ้ะพี่น้อง ตัดขาจ้ะ ตัดขาปัดทำความสะอาดอะ โอ้ย บ่มีหม่องตั้งกล้องจ้ะ ก็เลยมันอยู่แบบนี้เนาะ จ้ะ ปัดขาทำความสะอาดเนาะ หนาวจ้ะพี่น้อง จ้ะ เฮาก็ปัดออก จ้ะ สุดยอด ว้าย นี่ ของแท้ จ้ะ เฮ้ย สุดยอด นี่ ดอกหนึ่ง เอามันโลดจ้า พวกนี้ มันขึ้นมาบ่ได้ดอก จ้ะ นี่ อันนี้ก็มีอีก นี่ โอ้ย อันนี้ข้อยเหยียบอะ อันนี้เป็นตาเอาบ่ โอ้ ประเมินนางต่ำไปตัวนี้ นางดอกใหญ่ตัวนี้ จ้ะ นี่ จ้ะ ทางหลังไปอีกพี่น้อง เฮ้ย กีมันเต็ม นี่จ้าพี่น้อง ผลงานของเฮามื้อนี้ หลังจากที่ไปเก็บมาเนาะ รวมทั้งหมดก็ได้ 2 โล 5 ขีดจ้ะพี่น้อง นี่ สวยๆ สีมันคือเป็นจางๆ นะพี่น้อง นี่ เซาจางแล้ว สีเหลืองทองอร่าม คลิปนี้ก็ขอจบไปด้วยเห็ดกองนี้จ้าพี่น้อง กับในกะต่านี่เนาะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้ช่อง Tawanchay in Norway แหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้จ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า